สายโหลดตัวอ่อนคืออะไร สายโหลดตัวอ่อนก็คือชุด โหลดตัวอ่อนที่จะใส่กลับเข้าไปย้ายกลับเข้าไปให้กับคนไข้ค่ะ สายโหลดตัวอ่อนนะคะจะมาเป็นชุดแบบนี้ค่ะทำจากพลาสติกค่ะ แต่จะต้องเป็นพลาสติกเกรดที่ใช้กับ IVF เกรดก็คือว่าเป็นเกรดที่ไม่ทำลายตัวอ่อน ซึ่งลักษณะของสายตัวอ่อนนะคะมันจะแบ่งออกเป็น สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็น outer catheter เป็นส่วนที่แข็งๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคุณหมอเนี่ยจะใส่เข้าไปในตัวคนไข้ก่อน เสร็จแล้วนักวิทยาศาสตร์อะค่ะก็จะโหลดตัวอ่อนใส่ตรงนี้เป็นสายอ่อนๆนะคะแล้วก็ใส่เข้าไป ให้กับคนไข้แบบนี้ค่ะ สายโหลดตัวอ่อนก็คือว่ามีหน้าที่ในการนำพาตัวอ่อนเข้าไป ในโพรงมดลูกให้กับคนไข้ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นสายอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในไก่ ค่ะ ตอนใส่สายตัวอ่อนเข้าไปในโพรงมดลูกเจ็บไหม ก็คือไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าสายมันจะมีลักษณะอ่อนมาก แล้วก็ มันจะไม่ได้ขูดหรือว่าทำลายมดลูกให้เป็นรอยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะการใส่สายตัวอ่อนเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยกำหนดตำแหน่งแล้วก็จุดที่เหมาะสมสำหรับการฝังตัวของตัวอ่อนด้วยค่ะ